มวยคู่นี้ต้องบอกเลยว่าพลิกหลับรับ2ล้านครับนี่เปิดตัวมาครับนี่คือซุปเปอร์แบงค์ ป.โชคชัยนะครับ โดยที่มาเจอกับของนักชกจากเมียนมาซุปเปอร์แบงค์นี่น้องเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะครับนี่ครับสูง176ครับอายุ29ครับ ก็เคยชนะมาแล้ว32ครั้งเสมอ2แพ้18นะครับ ศึกครั้งนี้ครับจัดขึ้นที่สนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับใน วันจันทร์ที่29ธันวาคมครับ กับการฉลองครบรอบวันสถาปนาครบรอบ21ปีสนามมวยเพชรบัญชาครับนี่เปิดตัวมาซุปเปอร์แบงค์ ป.โชคชัยครับซุปเปอร์แบงค์ครับ นี่ดูผู้ชมครับเยอะแยะมากมายล้นสนามครับจนยืนครับ เจอกับเจ้าของนักชกหนุ่มเมียนมามวยเงินล้านจาก เมียนมาครับเขาคือสปีดโบ๊ทยอดยุทธมวยไทยหรือว่าสปีดโบ๊ทสิทธิ์วิกเตอร์เดิมนะครับก็ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายยอดยุทธมวยไทยครับค่ายเดียวกับที่อเล็กซ์สิงห์มาวินเคยฝึกซ้อมมาก่อนนะครับ อายุ17ครับสูง178ชนะมาแล้ว12แพ้6ครั้งนะครับ นี่คือสปีดโบ๊ทครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับกรรมการเรือโทอุทัยชนพรนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามช่วงของการไหว้ครูไปนะครับ เพื่อความประหยัดเวลานะครับ มาดูเปรียบเทียบนะครับ เนื้อตัวของทั้งคู่นะครับ ดูดีทั้งคู่นะครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ครับ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับช่องพากย์มวยไทยสอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับสแวงนี่สูงร้อยกว่าเล็กน้อยครับ ในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับในช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับในช่องทาง TikTok กดหัวใจและกดบวกกันด้วยนะครับ คู่นี้เรียกว่าเป็นคู่ที่ ชิงเงินรางวัลสูงสุดนะครับในประวัติศาสตร์มวยภาคใต้ครับขอใช้คำนั้นเลยนะครับ ชิงเงินรางวัลสูงสุดในประวัติศาสตร์ของมวยภาคใต้ครับอยู่ที่2ล้านบาทครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่ต้องบอกว่าทางด้านของน้องสปีดโบ๊ทชาวเมียนมาคนนี้ก็เคย ชกชิงเงินรางวัล ระดับ1ล้านมาแล้วนะครับ เคยทำมาแล้วนะครับ สูงสุดก่อนหน้านี้ทำได้ที่1.2 ล้านครับ แต่อันนี้คือ2ล้านนะครับ ตอนแรกครับเงินรางวัลนี่อยู่ที่ประมาณ 700,000นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น1.2 ล้านแล้วเพิ่มมาเป็น1.4 ล้าน แล้วจาก1.4 ล้านปิดสุดท้ายจบที่2ล้านครับ อันนั้นคือเป็นที่เป็นทางการยังไม่นับก้อนที่ลงไว้ข้างนอกด้วยนะมีก้อนเหลือข้างนอกอีกนะครับมากกว่า2ล้านแน่นอนครับเอาครับหยอกแรกพี่น้องเออจากว่านี้หยอกแรกครับแล้วว่าที่เป็นผันพื้นหน้านะ มวยเก่าประสบการณ์ครับระหว่างซุปเปอร์แบงค์ ป.โชคชัยครับ เจอกับนักของ สปีดโบ๊ทสปีดเตอร์ครับซุปเปอร์แบงค์นี่ลูกครึ่งไทยเยอรมันครับนวมสีแดงครับสปีดโบ๊ท นวมสีน้ำเงินครับ ถีบซ้ายมาครับทางซุปเปอร์แบงค์ แข้งขวาไปครับสปีดโบ๊ทจังหวะนี้ ยกแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ยกแรกนี้เรียกว่าไม่มีอะไรมากมายครับดูชั้นดูเชิงนะครับผมอาจจะ พิจารณาที่จะข้ามยกแรกอยู่นะฮะ 1-2 มาครับทางด้านของ ซุปเปอร์แบงค์ ออกแข้งนี้ครับ ทางด้านของสปีดโบ๊ทนี่ มีความเก่งกาจในเรื่องของหมัดนะครับเป็นนักมวยหนุ่มหมัดหนักนะครับ ซุปเปอร์แบงค์นี่เรียกว่าเก่าครบเครื่องครับแข้งขวาครับ แม้ไม่รู้ว่าเรื่องของการฟื้นตัวโหลด carb เข้ามานี่ ซุปเปอร์แบงค์นี่ร่างกายโหลดทันหรือเปล่าครับดูอย่างนี้เพลินๆแล้ว ดูว่ากล้ามเนื้อฟื้นฟูขึ้นมาน้อยนะครับ ในขณะที่สปีดโบ๊ทนี่กล้ามเนื้อเต็มมัดครับ แข้งซ้ายไปครับจังหวะนี้ไม่โดนครับ แข้งเดินเข้ามาครับ ออกลงอาวุธจุกจิกกันไปก่อนนะครับ ถีบซ้ายมาครับทางของซุปเปอร์แบงค์ ออกแข้งมาเจอเตะคืนครับ ดอกนี้ ขวาเตะขาครับมันขวาขึ้นมาครับ แขนเดินเข้าหาครับ คุณที่ต้องบอกว่าลาวๆไม่ได้นะครับ ลาวๆนี่มีล้มยาวทั้งยืนนะครับ ลาวๆคือประมาณเล่อๆทำอะไรด้วยความไม่ระมัดระวังนะครับผมดอกนี้ สาดแข้งซ้ายไปครับทางของซุปเปอร์แบงค์ โอ้จังหวะนี้ครับโดนพลิกแม่แล้วก็ลงไปทั้งคู่นะครับ เสียท่าครับพลิกเมียครับพลิกเมียพลิกเมียครับพลิกให้ล้มครับพันนั้นแหละ ออกแข้งซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์ครับ จังหวะนี้ ทีบมาครับ ขวาเตะขาซ้ายหมัดซ้ายคืนครับทางด้านของสปีดโบ๊ท จิ้มไปครับสปีดโบ๊ทจังหวะนี้ แข้งขวาเตะขาเจอหมัดขวาคืนครับจากทางของซุปเปอร์แบงค์ แขนเดินเข้ามาครับ แข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับ ซ้ายหวนมาครับทางด้านของซุปเปอร์แบงค์ซ้ายคืนครับสปีดโบ๊ท เก็บเดินเข้าหาว่ากันไหมครับ1 2 3ครับแหมไกลไปหน่อยครับออกแข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาคืน ซ้ายอาลำตัวครับสปีดโบ๊ท อย่างที่บอกว่าสปีดโบ๊ทนี่มวยเน้นหมัดนะครับเน้นหมัดนะครับออกแข้งซ้ายครับ เข็มเดินเข้าหาครับ ถีบซ้ายไปครับซุปเปอร์แบงค์ ยกที่หนึ่งไม่ค่อยมีอะไรมากครับเดี๋ยวผมข้ามเลยดีกว่า เพื่อความประหยัดเวลาครับ replay ของยกที่1นะฮะอ่ะ มาดูกันตอนในยกที่2ครับคุณผู้ชมครับ ความแตกต่างเรื่องของฝีมือก็จะเริ่มให้เห็นตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปนะครับ ตอนแรกนี้ก็เรียกว่าโอ้ ได้เปรียบอย่างชัดเจนครับทางของซุปเปอร์แบงค์นะในเรื่องของความเก่านะครับ จิ้มซ้ายไปครับสปีดโบ๊ทดอกนี้ถีบซ้ายไปครับซุปเปอร์แบงค์ แคบเข้าหา หัวซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์ครับ1-2แหมไม่โดนครับลบได้ครับ ตีเข่าซ้ายครับวงในครับตีมาก็ตีคืนครับตีก็ผลัดกันตีครับผมจังหวะนี้ ตีได้ตีไปก่อนครับแหมวงในเกาะเหนียวแน่นหนึบนะครับ แข้งขวาครับ แม่เกาะเหนียวแน่นอย่างกะยัดรังอย่างกะมัดยางแกงนะฮะ <coughs> ทางนั้นของ ซุปเปอร์แบงค์ทีบซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์ซ้ายหน้าครับ 1-2 สปีดโบ๊ทโอ้ลูกนี้ไม่โดน จิ้มซ้ายก็จิ้มไปก่อนครับ แขนเข้าหา 1-2 นี้ไม่โดนครับเจอหมัดขวาไป หมัดมาก็จิ้มคืนครับ โอ้ยหมัดขวาครับสปีดโบ๊ทครับเริ่มใช้มันมากขึ้นครับซุปเปอร์แบงค์ต้องกอดไว้ก่อนครับ ตีเข่าซ้ายครับวงในครับ ตีมาก็ตีคืนครับตีขวาอีกทีครับ ดอกนี้ แขนเดินมาครับ หยับซ้ายไม่โดนครับ ทางด้านของสปีดโบ๊ท ซุปเปอร์แบงค์ยืนเอาไว้ครับซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ เทียบเดินหาครับ จิ้มคำไม่ก่อนแข้งซ้ายมาหมัดขวาลำตัวครับมัดซ้ายไปไม่โดนครับไอ้ยา จิ้มซ้ายครับทางด้านของซุปเปอร์แบงค์ 1-2ครับขวานี้ไม่โดนครับสปีดโบ๊ท แม่สปีดโบ๊ทนี้เรียกว่า หมัดนี่ยังช่วงแรกๆนี่ยังคลำหาตัวไม่เจอนะครับ ยังต่อยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาเป็นทางด้านของ ซุปเปอร์แบงค์ที่เล่นวงในนะครับ หมัดขวาครับเจออัปเปอร์คัตคืนครับก่อนไว้ตีเข่าซ้ายครับ ตีมาก็ตีโต้ครับตีเข่าขวาครับจะพลิกไม่ลงครับตีซ้ายครับ แหม เรื่องวงในนี่ซุปเปอร์แบงค์นี่รัดคอตีได้ ง่ายได้กว่าอยู่แล้วครับ ผัดกันตีครับแล้วเจอพลิกเมียครับโอ้โดนพลิกเมียเสียท่าครับ ลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นครับ ดอกนี้ มัดมาขึ้นมัดขวาครับ ฮุกซ้ายไปครับซุปเปอร์แบงค์มัดขวา จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับสปีดโบ๊ทว่าอย่างไร ขยมตีครับตีซ้ายก็ตีเข่าขวาคืน ตีขวามาครับแบบนี้ ตีมาก็ตีโต้ครับแลกกันตีไปก่อนครับ ยกนี้นี่ก็จะเริ่มเห็นว่าธนาคารซุปเปอร์แบงค์นี่ เหลื่อมขึ้นมาแล้วนะครับ 1-2ครับซุปเปอร์แบงค์แข้งขวาสปีดโบ๊ท แคบเดินเข้าหาครับ ดอกนี้ ขู่ไว้ครับแข้งขวาไม่โดนครับ เย็บซ้ายครับเจอแข้งซ้ายโต้ 1-2มาครับหมัดนี้กดไว้ตีเข่าซ้ายก็หมดยกที่2ครับแม่ดอกที่2แล้วหนองมาเวอร์ ข้ามนะฮะ เวทีเพชรบัญชาไม่มีริงเกอร์นะครับ แม่ฝาก น้องอาร์มนะเสียอาร์มอภิเดชคำแก้ว พิจารณาด้วยนะครับริงเกอร์นะฮะ แต่ว่า เขาไม่มีริงเกอร์เดินบนเวทีก็เดินข้างล่างก็ได้นะฮะ <laughs> หยอกครับหยอก เอาละครับมาดูตั้งแต่ยกนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยกนี้ที่เขาว่า ทางด้านของ ฝ่ายแดงซุปเปอร์แบงค์นี่ขาดตั้งแต่ยกนี้นะฮะ ขาดตั้งแต่ยกนี้ครับดูครับ แต่มันยังไม่จบแบบนั้นครับคุณผู้ชมครับบอกเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Coach Cheir TV อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ มุมแดงครับซุปเปอร์แบงค์ลูกครึ่งเยอรมันไทยครับสปีดโบ๊ทครับขวัญใจชาวเมียนมาครับอายุ17ครับสปีดโบ๊ท17เท่านั้นครับหมัดขวาครับซุปเปอร์แบงค์เปิดมาแข้งซ้ายครับนี่เปิดมาก็ใส่แล้วครับเริ่มร้อยครับโอ้ร้อยแรงแกงส้มต้มไว้3วันครับ แกงส้มต้ม3วันมันจะเข้มข้นแบบนี้ครับตีเข่าซ้ายครับแบบนี้ ตีขวามาครับตีขวาครับโอ้โหดูท่าทางของพี่เลี้ยงเห็นไหมพี่เลี้ยงนี่ เดินเข้าหาครับหมัดมีหมัดขวาครับหมัดขวาทางด้านของสปีดโบ๊ทหมัดขวาสปีดโบ๊ทหมัดขวาทางด้านของซุปเปอร์แบงค์ครับจับรอบไปก็เทลงไปครับ แม่ โอ้โห ยังไงนะครับ แข้งซ้ายครับสปีดโบ๊ทครับอาศัยความเก่าครับยับซ้ายยับซ้ายดักครับ ดอกนี้ซ้ายคืนครับแต่ไม่โดนครับสปีดโบ๊ท ซุปเปอร์แบงค์ว่าอย่างไรซุปเปอร์แบงค์ครับแข้งซ้ายลำตัวขวาขึ้นมาครับจับขาไว้ครับ แม่แต่กรรมการบอกอย่าพาไถครับไถเกินนะฮะไถเกิน2 ก้าวนะฮะ ไม่เป็นไรครับ หมัดเจอหมัดครับแบบนี้ ออกแข้งไปครับแข้งขวาลูกนี้ไม่โดน ซ้ายมาซ้ายโต้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับ ยับขู่กันไว้ก่อนนะครับ ออกแข้งซ้ายเจอหมัดขวาครับ จากทางด้านของสปีดโบ๊ท ยับซ้ายครับ ทีบซ้ายหน้าครับซุปเปอร์แบงค์ ดอกนี้ เรียกว่าซุปเปอร์แบงค์นี่ play safe นะครับ ไม่บดใบบี้ไม่ขยี้นะครับปกตินี่ซุปเปอร์แบงค์นี่มวยบุกมวยบู๊นะฮะวันนี้มาแนวมวยฝีมือนะครับ ขวาไปครับซุปเปอร์แบงค์หมัดซ้ายนี่หลบได้ครับ 1-2ครับแหมยังดึงหลบได้อยู่ครับ หมัดซ้ายยังไม่โดนครับขวายังไม่โดนครับสปีดโบ๊ท เรียกว่าขอสักทีขอหมัดเดียวนะแต่ว่ายังหาตัวไม่เจอครับ ยังหาตัวไม่เจอหนองเบ้าเฮ้ยช็อกทีเดียวนี่แต่ว่าแม่นยังไม่ได้ครับ ดูว่าจะเป็นยังไงครับซุปเปอร์แบงค์ครับแข้งขวาสปีดโบ๊ท ซ้ายไม่โดนเจอขวาเตะลงโทษครับอ้าวเริ่มดึงหลบเป็นนะครับทางด้านของสปีดโบ๊ท <coughs> ซ้ายมาครับเจอเตะขวาขึ้น เก็บเดินขวาผมจังหวะนี้ ถีบซ้ายครับไม่โดนครับไกลไปหน่อย แข้งขวาครับทางด้านของสปีดโบ๊ท ซุปเปอร์แบงค์ก็คูครับหัวซ้ายมาขวาหมัดขวาอีกทีครับแหมซุปเปอร์แบงค์บอกไม่พลื้น้องเบาเฮ้ยไม่พลื้ ไม่รู้สึกไรนี่พะเนียไม่รู้สึกอะไรครับ แคบเดินมาครับซ้ายลำตัวครับเจอหมัดซ้ายไป จังหวะนี้ครับคำไว้ก่อนครับหมัดขวาครับไม่โดนแข้งซ้ายลำตัวครับขวาแหมไม่ได้ ล็อกเอาไว้ครับแหมล็อกแล้วก็กำแพงเหนียวแน่นนะครับ แม่กอดรัดเหมือนกับยางรัดแกงครับแบบนี้หมัดขวาครับ จังหวะนี้ครับหมัดนี้ไม่โดนครับศอกขวาจามมาเจอหมัดขวาคืน ตีเข่าซ้ายครับเข้าแม่จังหวะนี้ แคบเดินหาครับ ขำไว้ก่อนครับแข้งซ้ายครับ จิ้มไว้ครับเจอเตะขาหนึ่งที แคบเดินหาครับค้ำไว้ก่อนครับซ้ายนี่ไม่โดนถีบซ้ายไม่โดนครับสปีดโบ๊ทครับหมัดขวาครับเจอแข้งซ้ายดักจากทางของ ซุปเปอร์แบงค์ครับ ยังหาตัวไม่เจอครับแม่ยังหาตัวไม่เจอครับ ยังทำลายมนล่องหนไม่ได้นะฮะ ล่องหนนะฮะ แล้วก็หมดยกที่3ครับแม่ ทางของซุปเปอร์แบงค์นี่เรียกว่าอาศัยการดักเตะนะครับ เอาข้ามครับข้ามข้ามข้าม นี่ครับสาวๆนะครับ แม่ บรรยากาศของลูกค้าเห็นไหมฮะสนามมวยแน่นขนาดนะครับ แน่นขนาดเต็มแน่นเอียดครับปลากระป๋องก็ปลากระป๋องเถอะครับ ทั้ง ringside ทั้งอะไรนะครับตำแหน่งของ ที่นั่งเวทีปกติทั้ง ringside นะ ข้าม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  เอามาอะไรก็ต่อพี่น้องเอาแล้วครับอยากจะบอกว่าจับตาดูให้ดีครับคุณผู้ชมครับจุดเปลี่ยนอยู่ที่ยกนี้แหละครับบอกเลยครับ ชิง2ล้านนะครับ ชิงรางวัล2ล้านบาท จุดเปลี่ยนอยู่ที่ยกนี้ครับ แล้วก็ต้อนพี่น้องเอ้ยมาดูกันต่อครับเดินเข้าหา หัวแข้งซ้ายมาครับทางของซุปเปอร์แบงค์มัดขวาสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทเดินบทเดินบีเดินขยี้เข้าไปครับมัดขวาครับตีเข่าขวาครับนี่เครื่องเริ่มจะร้อนแล้วนะครับ ตีมาก็ตีโต้ครับจังหวะนี้ อย่างที่บอกครับอุ่นไว้แล้ว3ยกนะครับ ยกนี้มีอะไรก็ต้องใส่แล้วครับดอกนี้ เก็บเดินหาครับขวาจอขาครับสปีดโบ๊ท สแบงค์ยับซ้ายไปครับ เดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับ หัวซ้ายมาขวาไม่คืนครับมัดซ้ายครับ ดอกนี้ตีเข่าซ้ายครับ กระโดดตีครับแล้วก็ขาเอาไว้ครับโอ้ยถูกใจพี่เลี้ยงครับถูกใจพี่เลี้ยงสุดยอดปีดเบ้าสุดยอดน้องบ่าวเพื่อสุดยอด สุดยอดแมงแป้ครับ แกเดินเข้าหา1-2ครับหมัดขวาสปีดโบ๊ทแข้งซ้ายซุปเปอร์แบงค์ จับแล้วก็ล็อกไว้ก่อนครับ กินเหลี่ยมกินทรงนะครับ แหมมวยกินเหลี่ยมกินทรงครับแบบนี้ แคบเดินมาครับ ขวาไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายครับแล้วก็ล็อกไว้ก็ตีเข่าซ้ายครับ ล็อกตีเข่าตีเข่าขวาครับ แหมสปีดโบ๊ทก็พยายามจะแก้นะครับ แต่ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ครับเดินเข้าหาผมจังหวะนี้เดินเข้าหาเดินบดเดินบีเดินขยี้เข้าไปเดินยังไม่ท้อครับท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับผมจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับสปีดโบ๊ท 1-2ครับสปีดโบ๊ทหลบไว้ก่อนครับซุปเปอร์แบงค์ตีเข่าซ้ายครับเข้าขวาตีไปแล้วก็ขาเอาไว้ครับ ขาไว้พันนี้ครับเอ้ยยา แต่อย่างที่บอกว่าอย่าลืมล้ำครับลืมล้ำไม่ได้ครับลืมล้ำเดี๋ยวหลับลืมครับป้องกันตัวให้ดีครับหมัดฮุกซ้ายครับสปีดโบ๊ทยังไม่ท้อครับท้อเป็นฐานผ่านเป็นเพชร จังหวะนี้ คำไหมครับ ว่าพลือพี่บ้าพี่บ้าเจียวพลือพี่บ้าหมัดขวาครับหลบได้ครับ ล็อกตีครับล็อกตีคายล็อกตีครับจับพลิกหมีไปอีกทีครับโอ้โหโดนพลิกหมีครับลงไปนอนหงายแลวันครับสปีดโบ๊ทนี่ยิ้มเลยครับมาครับหมัดฮุกขวาสปีดโบ๊ทเอ้าโดนเข้าไปครับซูเปอร์แบงค์โดนหมัดฮุกขวาครับแล้วโดนเงินโครงเคลนโดนนับเลยครับ โดนโอ้ยังมึนครับยังหลงเหลงโครงเคลงอยู่เลยครับ หมัดฮุกขวาเมื่อสักครู่นะครับ โอ้โห ลงเหลงโครงเคลงครับดูครับสปีดโบ๊ทเดินเข้าหาครับ แม่ฮุกขวาอีกทีครับสปีดโบ๊ทบอกแล้วว่าอย่าให้โดนครับแอบเข้าก่อนเลยครับทางของซุปเปอร์แบงค์ครับไม่จุดพลิกผันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห จักรยานแหกโค้งครับจักรยานแหกโค้ง นี่ครับเราตีเข่าขวาตีเข่าขวาไปก่อนครับซุปเปอร์แบงค์นี่มองหน้าพี่เลี้ยงเลยครับ ยังมึนอยู่นะครับสปีดโบ๊ทหมัดขวาลูกนี้ครับเอาเมาครับเมาครับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงหมัดขวาครับเอาเข้าไปครับลงเลงโครงเคลงหน้าความขมำตรงครับโอ้ขิดตรงหน้าความขมำตรงครับพยายามจะลุกขึ้นกรรมการนับครั้งที่2ครับโอ้โหอันนี้ของแท้ครับ ของแท้ครับ โอ้นี่พี่เลี้ยงบอกให้สู้ครับจังหวะนี้โอ้จะหมดครับเหลือ20วินาทียืนไหวไหมครับอัปเปอร์คัตขวาครับทางด้านของซุปเปอร์แบงค์พยายามที่จะล็อกเอาไว้ครับ โอ้ยเหตุเกิดที่หมัดขวาครับเหตุเกิดที่หมัดขวาฮุกขวาครับซ้ายขวาครับขวางทางเดียวครับสปีดโบ๊ทฮุกขวาสปีดโบ๊ทซุปเปอร์แบงค์ต้องกอดไว้ก่อนครับ โอ้แล้วยก4แล้วด้วยนะครับ ยก4แล้วด้วยนะครับโอ้โหครับ อัปเปอร์คัตขวาครับศอกซ้ายครับโอ้แล้วก็มึนครับหมดยกพอดีครับระฆังช่วยชีวิตนะครับ โอ้โหเจอศอกซ้ายครับยักหงายภายหลังลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับระฆังช่วยชีวิตนะครับ โอ้ทีมงานพี่เลี้ยงต้องเข้ามาเลยครับ โอ้พลิกตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับโอ้ยลังปลาคว่ำหน้าหลาดครับลังปลาคว่ำหน้าหลาด พอไม่ได้พักขายปลาครับพันนี้ โอ้ลังปลานี่อยู่จะไปถึงตลาดอยู่แล้วครับลังปลานี่คว่ำหน้าตลาดครับปลาหล่นบนพื้นหมดเลยครับอดเลยครับ โอ้ ไอยาลังกาเลยครับไอยาเนี่ยมีภาพช้านะฮะ รายการเรามีภาพช้านะครับเดี๋ยว ให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูครับ พลิกเลยครับ เดี๋ยวอมไม่ให้ดูด้วยนะฮะ อะไรวะ เดี๋ยวนะครับคือเหตุเกิดจากหมัดฮุกขวาก่อนนั่นเลยฮะหมัดฮุกขวาลูกนั้นเลยครับนี่เซียนนี่เซียนฮะ นี่ชาวเมียนมานะครับ เรียกเสียงเชียร์ครับ แล้วครับ เดี๋ยวนะผมข้ามเยอะกันไปผมข้ามเยอะไป ผมข้ามเยอะไปหน่อยผมข้ามเยอะไปหน่อย มาดูกันต่อครับดูว่าจะไหวไหมครับ อายาอยู่แหม่ หน้าสิวหน้าขวานเลยครับอยู่บนเส้นได้แขวนอยู่บนเส้นได้ครับ เอาละครับซุปเปอร์แบงค์ครับจะฟื้นหรือยังครับ ตอนนี้สปีดโบ๊ทนี้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับ ระวังบอกแล้วครับว่าให้ระวังหมัดคนนี้ให้ดีครับ ฉายามวยพม่าเงินล้านไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เดินเข้าหาครับ หมัดขวาครับหมัดขวาไปหมัดคืนมาครับ อ๋อมีแตกด้วยครับโอ้แตกด้วยเอาเจอหมัดฮุกซ้ายครับลงเลงโคลงเคง 1-2 ครับลงเลงโคลงเคงครับจังหวะนี้ครับพยายามจะกอดเอาไว้ครับซุปเปอร์แบงค์ครับ 1-2 อัปเปอร์คัตซ้ายขวาครับทางของสปีดโบ๊ทหมัดขวาเจอหมัดขวาขึ้นมาหมัดขวาสปีดโบ๊ทแล้วก็ผลักลงไปครับลงนอนหงายแลวันครับ แม่ครับไม่ไหวกรรมการโบกมือ bye bye แยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบจ่ายตังครับจ่ายตังครับโอ้ คือจังหวะโดนไว้แล้วกอดเอาไว้พยายามจะกอดเอาไว้แต่สปีดโบ๊ทไม่ให้กอดนะครับ โอ้พอยืนไม่ไหวแล้วครับเรียบร้อยครับ นี่ เสียอาร์ตนะฮะเสียอาร์ตข้างสปีดโบ๊ทนะฮะ <laughs> เสียอาร์ตข้างสปีดโบ๊ทนะครับ นี่ครับวิกเตอร์ล็อก2ครับชูมือให้เลยครับ วิกเตอร์ล็อก2ครับ อย่างที่บอกครับสปีดโบ๊ทสิทธิ์วิกเตอร์ครับ ชื่อเดิมครับนี่วิกเตอร์ล็อก2ครับหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ นี่พิธีกรไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเองครับ Coach Cheir TV นะครับ แหม2 ล้านเลยครับ2 ล้านบาทครับ รับไปเลยครับยังนอนหงายแลวันอยู่เลยครับด้านของซุปเปอร์แบงค์นะครับ ก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่านี่คือ มวยพม่าเงินล้านครับ million บาทเบเบนะฮะ มวยพม่าเงินล้านครับ million บาท boy นะครับ million บาท boy โอ้โหครับ แล้วก็นี่ครับเงิน2 ล้านเงินสดครับปึกๆเลยครับห่อมาอย่างดีครับ ติดริบบิ้นให้พร้อมนะครับ นี่ก็เข้าไปขอโทษขอโพยครับแสดงน้ำใจนะครับ การกีฬามันคือเกมกีฬานะครับ นักมวยเป็นผู้ที่แบกรับเรื่องของ ความกดดันนะครับ ซุปเปอร์แบงค์แหมพลาดครับก็คือ ผมไม่รู้เป็นเพราะน้องเขาเปลี่ยนทรงมาชกแนวนี้หรือเปล่าเพราะปกติน้องไม่ได้ทรงนี้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ โดนหมัดขวาหมัดเดียวนั้นเลยครับแล้วก็เปลี่ยนเลยครับ โดนอีกทีจนเป็นนับที่2นะครับ แล้วพอมายกสุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับ พยายามจะกอดรั้งไว้นะรั้งธนาคารสปีดโบ๊ทไว้เพื่อที่จะพักแต่สปีดโบ๊ทไม่ให้กอดนะครับ รับไปเลยครับ2 ล้านนอนๆนะครับพลิกครับ แหมเรียกว่าจักรยานยกล้อแหกโค้งครับ แหมทศกัณฐ์ปั่นจักรยานแหกโค้งยกล้อนะฮะ จังหวะนี้ครับ ลังปลาคว่ำหน้าลาดครับแสดงความยินดีด้วยนะครับทางด้านของ นี่ครับ หนุ่มน้อยเมียนมาเงินล้านครับสปีดโบ๊ท ยอดยุทธมวยไทยโดยสปีดโบ๊ทซิดวิกเตอร์ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ